สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ พี่น้องวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 เด้อค่ะพี่น้องคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นแต่ละรอบเนาะพี่น้องก็คือสูตรวิ่งรูดนั่นเองนะคะ พี่น้องคะถ้าพี่น้องว่ามักว่าชอบให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่า FC สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันนะพี่น้องช่วงนี้ลาวสามัคคีก็เข้ากับปิดกับปลอยนะคะ ทุกคน FC ก็ดูได้ แต่ว่าเจก็อยากให้หยุดก่อนนะพี่น้องสลับมือกันมานะคะ ทุกคนวันที่ 18 นะคะ ทุกคนใจให้เด่น 7 และ 6 หลุดนะคะ พี่น้องมา 1 5 2 6 9 1 นะคะ ทุกคน 7 กับ 2 คือหลุดหมด 7 กับ 6 คือหลุดหมดนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันมา 2เด้อพี่น้องเด้อมา 2 นะคะ 7หลุดพี่น้องเอาไปรุ่นต่อนะคะ พี่น้องค่ะวันที่ 19 นะคะ ช่วงไหนที่หลุด FC ก็ดูดีๆนะคะ พี่น้องดูแล้วก็หยุดก่อนนะคะ พี่น้องค่อยมาดูใหม่นะคะ พี่น้องค่ะมันก็สิมีช่วงเข้าต่อกันหลายก็มีนะคะ พี่น้องช่วงหลุดต่อกันก็มีเนาะค่ะแล้วแต่ช่วงพี่น้องแล้วแต่ดวงของแอดมินและ FC นะคะ พี่น้องอีหลีนะคะใจเชื่อเรื่องดวงเนาะพี่น้องเนาะเรามาดูนะคะวันที่ 19 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้จะได้อยู่ที่ 0 และ 1 นะคะ ทุกคน 0 ค่ะพี่น้อง 02 09 06 01 นะคะ 1 ค่ะ 12 16 15 11 เนาะพี่น้องประมาณนี้นะคะสำหรับคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ทุกท่านค่ะก็คือ 0110 นะคะ พี่น้องมักบ่นอกจาก ใจขอชอบเพิ่มอีก1คู่นะคะ ทุกคนก็คือ 1551 นะคะ คู่อื่นก็แล้วแต่ FC จะชอบนะคะ ทีนี้ ที่ใจวางไว้ให้ก็คือการหาสถิติจากตัวเลขเมื่อวานนี้ หรือความน่าจะเป็นวางไว้ให้นะคะ พี่น้องมีเขาไม่หลุดทุกมือนะคะ ใจจะวางเลขเด่นประจำวันให้เผื่อไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางให้เนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นประจำวันนี้ก็คือเลข1และเลข6นะคะวันอาทิตย์เลขเบิ้ลประจำวันก็คือ11นะคะ ทุกท่าน สำหรับ 1 กับ 6 นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องแล้วแต่พี่น้องเสี่ยวไปใส่เด้อค่ะ เอาไปใส่ใน จากทุกรอบในแต่ละวันก็ได้นะคะ หรือว่า FC จะจดจันทร์ถึงอาทิตย์ไว้ได้นะคะ พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบกันนะคะ ถ้าผู้ใดไปทุกหุ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเปรียบเทียบกันว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคนว่า แต่ละวันนะคะ ทุกคนจันทร์2กับ 7 อังคาร3และ8พุธ4และ9พฤหัส5และ0ศุกร์6และ1เสาร์7และ2อาทิตย์1และ6นี้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครฟังไม่ทันก็รีฟังนะคะ ทุกคนจดไว้พี่น้องจันทร์ฮอสอาทิตย์นี้ว่าเข้าหรือว่าหลุดนะคะลองเบิ่งกับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครชอบทางสายนี้จริงๆนะคะ ทุกคน FC ก็ให้ใจมาเหมือนกันนะคะ ใจก็เลยแบ่งปันให้ FC ต่ออีกทีนะคะ ทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่ 19 พฤษภาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ